สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนสมัครเจ้าเว็บ viewfruit Thailand นะครับ ซึ่งเจ้าเว็บ viewfruit นะครับก็จะเป็นเว็บตอบแบบสอบถามของไทยแล้วเนาะ ถ้าใครสนใจที่จะทำการสมัครนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์สมัครไว้ภายในใต้วิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถไป เปิดลิงก์จากใต้วิดีโอของผมมาได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถทำการสมัคร ตามขั้นตอนที่ผมจะทำนี้ได้เลยนะครับ ก็หลังจากที่เราเปิดมาแล้วนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ นโยบายความเป็นส่วนตัวต่างๆครับ ก็ลองอ่านกันก่อนนะครับ แล้วจากนั้นก็กดยินยอมได้เลยครับ คราวนี้ก็กรอกในส่วนของอีเมลนะครับ โดยอีเมลนะครับ ก็แนะนำว่าให้เป็นอีเมลเดียวกับที่ใช้ในการสมัครกระเป๋า PayPal นะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ กดกรอกรหัสยืนยันที่เห็นตามภาพตรงนี้นะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนได้เลยนะครับ โอเคนะครับ พอเรากดไปแล้วนะครับ เขาก็จะมี pop-up ตรงนี้เด้งแจ้งเตือนขึ้นมาเนาะว่าเขาได้ส่งเมล ไปให้เราทำการยืนยันในเมลขยะของเราแล้วนะครับ แล้วก็เพียงแค่ล็อกอินเข้าอีเมลของเรานะครับ แล้วก็ไปทำการกดยืนยันการสมัครอีกทีนะครับในเมลทางที่เขาส่งไปในอีเมลนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรหัสยืนยันนะครับ ก็ให้เราเอานำรหัสยืนยันตรงนั้นเนาะมาทำการกรอกในช่องตรงนี้นะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมกรอกลงไปแล้วนะครับ ก็ทำการกดยืนยันรหัสได้เลยครับ ในส่วนที่3นะครับ ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับ ก็ให้เราเลือกนะว่าเราเป็นเพศอะไรส่วนตัวผมจะเลือกเป็นเพศชายนะครับ แล้วก็กด ขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ คราวนี้นะครับก็ให้เราใส่ชื่อเล่นนะครับ วันเดือนปีเกิดต่างๆนะครับ แล้วก็ที่อยู่ ของเรานะครับ คราวนี้พอเข้ามาในส่วนที่4นะครับ ก็ให้เรานะครับเข้ามากรอกพวก ชื่อนะครับ เลขบัตรประจำตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็พวกข้อมูลพวกระดับการศึกษาอาชีพอะไรพวกนี้นะครับ ก็ทำการกรอกให้เรียบร้อยเนาะแล้วก็กดขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ แล้วก็ขอเน้นย้ำนะครับว่าชื่อที่ใช้นะครับ ตรงนี้นะครับชื่อที่ใช้นะครับ จะต้องตรงกับชื่อจริงใน PayPal นะครับ ย้ำนะครับว่าชื่อที่เราใช้ตรงนี้นะครับ ต้องเป็นชื่อจริงกับทาง PayPal เนาะเพราะว่าในการที่เราจะถอนเงินนะครับ ทางระบบของ viewfruit เนี่ยเขาจะตรวจสอบนะครับว่าชื่อที่เราใช้ในการสมัครกับชื่อที่เป็น PayPal นั้นนะครับ ว่า ชื่อของเรานั้นตรงกันหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดไม่ตรงนะครับ ก็ท่านก็อาจจะมีปัญหาในการถอนเงินได้นะครับ ก็ แนะนำนะครับว่าให้ใช้เป็นชื่อเดียวกันในการกับที่เราสมัคร PayPal นะครับ คราวนี้นะครับพอเรากรอกเสร็จแล้วนะครับ ในขั้นตอนที่4นะครับ เราก็จะมา ทำการกรอกข้อมูลพวกนี้เนาะในช่องต่างๆ ที่เขาเลือกให้นะครับ ซึ่งในการกรอกข้อมูลต่างๆ ในช่องที่เขาเลือกให้ตรงนี้นะครับ ก็จะมีผลต่อการที่เรานะครับจะได้รับแบบสอบถามจากทางเว็บ viewfruit นะครับ ยิ่งเรา กรอกข้อมูลครับทุกอย่างนะครับที่เรามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ เขาก็จะมีการพิจารณาส่งแบบสอบถามให้เราเยอะมากขึ้นนะครับ ก็แนะนำนะครับให้ไปทำการกรอกนะครับให้ครบนะครับ เราก็จะได้แบบสอบถามที่มากขึ้นนั่นเองครับ ก็จะทำให้เราได้คะแนนเยอะขึ้นเนาะพอเรามีแบบสอบถามมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปกรอกสักครู่หนึ่งนะครับ ครับหลังจากที่ผมเริ่มกรอกข้อมูลไปในบางส่วนนะครับ ก็อันไหนที่เราทำการกรอกข้อมูลแล้วเนาะก็จะเป็นสีฟ้านะครับ อันไหนที่เรายังไม่ได้ทำการกรอกข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นสีเทาๆอยู่เนาะเดี๋ยวผมก็จะทำการกรอกข้อมูลต่อแล้วกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆผมก็ได้กรอกข้อมูลตรงนี้หมดแล้วเนาะแต่ก็จะมีข้อมูล2ส่วนนะครับ นั่นก็คือในส่วนของการแพทย์แล้วก็แม่และเด็กนะครับ ที่ผมไม่ได้ทำการกรอกไปนะครับ แต่ ผมก็ได้คลิกเข้าไปดูเนาะว่ามันจะมีให้กรอกอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าผมก็กด ออกมานะครับ ก็คือไม่ได้กรอกนะครับ แต่ว่ามันก็ขึ้นสีฟ้าๆเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็หลังจากเราคลิกมาที่ ศูนย์ส่วนบุคคลนะครับ มันก็จะมีฟังก์ชันต่างๆเนาะที่ทางเว็บเขาแนะนำนะครับ ก็ให้เรากดขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ เรื่อยๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดเราทำการดาวน์โหลดแอปนะครับ ดาวน์โหลดแอป viewfruit เนาะเราก็จะได้รับ 100 คะแนนนะครับ เมื่อเราทำการโหลดแอปสำเร็จนะครับ ก็สามารถกดดาวน์โหลดได้ตรงนี้เลยเนาะแต่ผมจะขอข้ามการดาวน์โหลดตรงนี้ไปก่อนละกันนะครับ ในส่วนในเรื่องของการถอนเงินต่างๆนะครับ ก็ให้เรามาคลิกตรง ฟังก์ชันแลกเงินสดทันทีตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ในการแลกเงินสดนะครับ ก็ให้ท่านมาที่บัญชีรับเงินโบนัสตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ให้ท่านทำการกรอก อีเมลนะครับ ที่ท่านนะครับใช้ทำการสมัคร PayPal ไว้เนาะ โดยอีเมลที่กรอกตรงนี้นะครับ ต้องเป็นอีเมลที่ใช้ทำการสมัคร PayPal เท่านั้นนะครับ เวลาถอนเงินท่านจะได้ ถอนไปเข้ากระเป๋า PayPal ตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็ ในการแลกเงินสดนะครับ ในการแลกเงินสดนะครับ ก็จะมีให้แลกนะครับ ทั้งหมด 6 รูปแบบตรงก็จะมี 5 ดอลลาร์ 10 ดอลลาร์ จนถึง 100 ดอลลาร์นะครับ โดยคะแนนที่แลกก็จะมี สัดส่วนที่แตกต่างกันไปนะครับ ในส่วนของรายละเอียดคะแนนต่างๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดตรงนี้นะครับ รายละเอียดคะแนนนะครับ มันก็จะโชว์ ข้อมูลตรงหน้านี้มาเนาะ เพื่อนๆก็สามารถไปดูกันได้นะครับ พวกคะแนนสะสมคะแนนปัจจุบันนะครับ การใช้ทั้งหมดคูปองรางวัลต่างๆนะครับ ก็จะมารวมอยู่ตรงหน้านี้เนาะ แล้วก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ที่ผมลืมบอกไปนะครับ ก็คือกิจกรรมการจับฉลากต่างๆครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูนะครับ ว่ามันมีอะไรให้เรา ร่วมสนุกกันบ้างนะครับ ก็ในการร่วมกิจกรรมเนาะเราจะต้องไปทำการทำแบบสอบถามก่อนนะครับ เราถึงจะมีสิทธิ์ในการจับรางวัลตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเนาะว่า จำนวนครั้งต่อวันเนี่ยเราสามารถ จับได้กี่ครั้งต่อวันนะครับ เนาะแล้วก็มีการจับรางวัลนะครับ ก็ให้เรากดตรงนี้เนาะลองทันทีเนาะมันก็จะทำการสุ่มรางวัลขึ้นมานะครับ และด้าน ขวามือตรงนี้เนาะก็จะเป็นรายชื่อผู้โชคดีนะครับ ที่เขาได้ทำการจับรางวัลไปนะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ ฟังก์ชันของการจับรางวัลนะครับ แล้วก็ในส่วนของแบบสอบถามนะครับที่เราจะสามารถทำได้นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของ ศูนย์ส่วนบุคคลตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเวลามีแบบสอบถามเข้ามาเนาะเขาก็จะทำการ แจ้งไปในอีเมลที่เราใช้ทำการสมัครเนาะหรือว่าเราจะสามารถล็อกอินเข้ามาในเว็บ viewfruit ก็ได้นะครับ แล้วก็แบบสอบถามนะครับ ก็จะมาอยู่ตรงโซนนี้เนาะถ้าเกิดเขามีแบบสอบถามเข้ามานะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้เนาะผมก็จะแค่มาสอน ทำการสมัครนะครับ แล้วก็แนะนำฟังก์ชัน ในเรื่องของการถอนเงินนะครับ การจับฉลากนะครับ การดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันแบบสอบถามนะครับ ที่เราจะมาทำการทำแบบสอบถามเนาะว่าจะอยู่ในส่วนของศูนย์ส่วนบุคคลครับ สำหรับแบบสอบถามที่เราจะเข้ามาทำนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับ ก็เป็นเว็บ ตอบแบบสอบถามฟรีเนาะสำหรับ viewfruit นะครับสำหรับ คนที่ชอบนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนจากช่อง richteam สร้างรายได้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ แล้วก็พวกเว็บลงทุนฟรีๆนะครับ พวก การหาเงินฟรีจากแอปต่างๆ หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆครับ ผมก็จะนำมา แนะนำกันเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ